สวัสดีครับ พบกับผมแซมนะครับกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Ignite Xpert นะครับรายการดีๆที่จะพาทุกคนนะครับไปเปิดโลกแห่ง Innovation ด้วยกัน วันนี้เป็น episode สุดท้ายแล้วนะครับ episode อย่างนี้ผมขออนุญาตจัดเป็นพิเศษนะครับ บุกมาเยือนที่แห่งนี้นะครับกับบริษัทที่ชื่อว่า SEA Thailand นะครับซึ่ง SEA Thailand นั้นเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตระดับโลกนะครับอย่าง Garena ซึ่งเป็นบริษัทในเครือนะครับก็อยู่เบื้องหลังของวงการ e-sport ของประเทศไทย จริงๆแล้ว SEA Thailand ทำอะไรกันมากกว่านี้อีกเยอะเลยครับ ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาบุกในออฟฟิศของแม่ทัพของ SEA Thailand กันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับพี่นกนะครับ CEO ของ SEA Thailand ครับ สวัสดีครับพี่นกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นกนะคะ มณีรัตน์อนุโลมสมบัติ ปัจจุบันเป็น CEO ของ SEA ประเทศไทยค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะสอบถามพี่นกหน่อย SEA Thailand ในวันนี้นะครับมีธุรกิจอะไรบ้างครับ
ธุรกิจแรกที่เราเอาเข้ามาก็คือ Garena ซึ่งเป็นธุรกิจเกมออนไลน์นะคะ
อือฮึ ครับผม
น้องๆที่เล่นเกมอาจจะรู้จัก ถ้าสมัยแต่ก่อนก็เป็นเกม HoN LOL
อ่าครับ
นะคะตอนนี้ก็จะเป็น ROV ใช่ไหมคะ
อือฮึ
หลังจากวันนั้นที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ย เราก็โตธุรกิจเกมไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มองว่าเราอยากจะทำธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งก็เลยตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดให้แบ่งธุรกิจในเครือของ SEA ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวหลักๆก็คือตัว
มีอะไรบ้างครับ
Digital Entertainment นะคะ ซึ่งก็อยู่ในแบรนด์ Garena
อือฮึ
นะคะ E-commerce ซึ่งอยู่ under brand Shopee นะคะแล้วก็
ครับผม
Digital Financial Services Product ก็อยู่ในแบรนด์ SEA Money ค่ะ
ครับแล้วก็หลายคนก็สงสัยครับพี่นกอันนี้ก็ถามกันมาหลายอย่างนะครับเพราะว่า Shopee เนี่ยเป็น ผมว่าณปัจจุบันน่าจะเป็น e-commerce อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคราวนี้เราก็เห็นว่าแพลตฟอร์มเนี้ยก็อาจจะขาดทุนอยู่บ้างพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยอยากทราบว่าอนาคตของธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ
ค่ะ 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 จริงๆ คือในแง่ของตัวธุรกิจ e-commerce เนี่ยถ้าเราดูในตลาดที่เป็นตลาดที่ develop ไปแล้ว อย่างเช่นอเมริกาเป็นต้นนะคะการโตของธุรกิจ
อือฮึ ครับ
e-commerce เนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกๆ บริษัทที่ลงมาทำเนี่ยก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็น
อือฮึ
investment phase นะคะเป็นช่วงของการลงทุน
อือฮึ
เพื่อสร้างแพลตฟอร์ม
ครับผม
สร้างฐานลูกค้าฐานของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะแล้วก็มีการให้บริการหลาย
อือฮึ ครับ
ๆ อย่าง เพื่อให้ make sure ว่าแพลตฟอร์มที่เราให้บริการเนี่ย ครบรูปแบบครบวงจรจริง
อือฮึ
ๆ มันก็เป็นการลงทุนเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดในอนาคต
อือฮึ
นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นธุรกิจที่สืบเนื่องต่อไปจากธุรกิจ e-commerce ได้
อือฮึ
หรืออาจจะเป็น side business ที่สามารถต่อยอดได้จากแพลตฟอร์มที่เรากำลังสร้างตรงนี้ค่ะ
ครับ อืม
มันนั้นก็จะเป็น plan ที่นกเชื่อว่าจริง ๆ แล้วในฐานะของ e-commerce player ที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็น่าจะเล็งเห็นอะไรที่คล้าย ๆ กัน
ก็คือหลักๆก็คือได้ base เยอะก่อน
อืม
เมื่อได้ base เยอะก็สามารถที่จะไปทำธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
กับลูกค้าที่อยู่ใน base เราได้
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่าน่าตื่นเต้นมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ
นะครับคราวนี้ถ้าเราอยากย้อนกลับไปที่ถึง SEA
ค่ะ
นะครับ SEA นี่ถือว่าก็อาจจะเป็นสตาร์ทอัพมาก่อนนะครับคราวนี้อยากให้เล่าเรื่องประวัติของ
ค่ะใช่
SEA นิดนึงว่า มาเป็นสตาร์ทอัพจนวันหนึ่งเป็นยูนิคอร์น
อ่า
และก็ไป
ค่ะ
listed อยู่ที่ สหรัฐ
New York Stock Exchange ค่ะ
NYSE มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ Sea เนี่ยเดิมก็คือ Garena นะคะที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ยจริงๆมันเป็น
ครับ
typical startup เลยที่บอกว่า
บริษัทเกมเลย
เริ่มด้วย passion
ครับ
รักในสิ่งที่ทำแล้วก็เลยแบบว่าตอนนั้นอยากจะเล่นเกมเนี่ยมันก็จะต้องแบบไปเล่นเซิร์ฟนอกเซิร์ฟเถื่อน
อืมครับ อืม อืม อืม
ไม่ได้มีบริการหรือ localization อะไรเลยใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยกลุ่มของ
ครับ
founder เขาก็เห็นตรงนี้เขาก็เลยเข้ามาทำตัวธุรกิจเกม Garena แล้วก็ทำเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่าเชื่อมให้แบบน้องๆเกมเมอร์ได้เจอกันคุยกันเล่นเกมไปคุยกันไปได้นะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จากสิงคโปร์เนี่ยเราก็ขยายค่อนข้างเร็วทีเดียวค่ะไปหลายๆประเทศแล้วจริงๆประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ ครับ อืม
ต้องบอกว่าเป็นประเทศสุดท้ายประมาณปี 2014 เนี่ย จ <coughs> ริงๆเนี่ยเขาก็จัดแล้วว่า Garena เนี่ยเป็นแบบเป็นยูนิคอร์นของแถบ Southeast Asia ด้วยธุรกิจเกมของเราเองอย่างเดียวนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้จะเป็น NYSE หรือ NASDAQ อะไรแต่เรามองว่าเราอยากจะเป็น
อืม ครับ
list ที่ตลาดอเมริกา
อืม
เราอยากจะเป็นแบบว่ายูนิคอร์นตัวแรกในแถบนี้ที่ไปตรงนั้นให้ได้
อืม อือฮึ
เราก็เลยมองกันว่า เอ๊ะ ตัวธุรกิจเกมเองอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
จริงๆมันก็สเกลดีโตเร็วมากแบบไอ้สูตรแบบ
ครับ
10x startup อะไรเนี่ย
อืมๆครับ
คือเราโตแบบนั้นจริงๆแต่เราก็มองว่าแบบมันจะเพียงพอไหมถ้าเราจะอยากจะไป
อือฮึ
list ที่ตลาดใหญ่ขนาดนั้น
ครับ
ธุรกิจอะไรอีกที่จริงๆแล้วเราทำได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองประเทศจีนเนี่ย เป็นเหมือน Big Brother แล้วตอนนั้นถ้าย้อนกลับไป 2014 เนี่ย ตัวWeChat Pay
อือฮึ
ตัว Wallet พวกนั้นเนี่ยกำลังเริ่มบูมมากเลยที่นู่น
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งตัว ตั้งตอนนั้นเรียกว่า AirPay
อืม
นะคะ แล้วก็ธุรกิจแรกของ AirPay จริงๆ คือการเติมเงินเกม
อาใช่
ผ่านทางออนไลน์ เราก็คิดต่อค่ะว่าถ้าเราจะอยากจะโตตัวการจ่ายเงินออนไลน์เนี่ยอะไรมันคือตัวที่จะเป็น drive เป็น use case อีกอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดการจ่ายเงินออนไลน์ได้
อืม ครับ
แน่นอนมันก็จะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์
อ๋อให้เริ่มจากตรงนั้นก่อน
ค่ะ 2015 เนี่ยเราก็เลยเริ่มทำ
ก็เริ่ม
Shopee พอเราทำ
โอ้
Shopee 2015 ก็ค่อยๆ grow ขึ้นมาค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ 2017 เป็นปีที่เราพยายาม เหมือนกับแพ็คตัวเองละแพ็กเกจตัวเองเพื่อที่จะไป
อืม
IPO
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเรายังใช้ชื่อ Garena อยู่ แล้วมันค่อนข้างยากในการอธิบายว่าแบบมันไม่ใช่แค่เกม business แล้วเรามีธุรกิจอื่นด้วย
ครับ อาครับ ครับ
เราก็เลย rebrand ตัวบริษัท
ครับ
Garena ที่เป็นบริษัทแม่ชื่อ Garena เนี่ยค่ะ เป็น Sea Group
พี่นกเองก่อนจะเข้ามาสู่เป็นบริษัทเกมเมอร์ นะครับทำอะไรมาก่อนครับ
<laughs> นกเรียน MBA
ครับ
กับ Forest ซึ่งเป็น founder ของ Garena นะคะก็แต่ตอนที่จบเนี่ยต่างคนต่างแยกกันไป
ครับ อ๋อครับ
Forest เขาก็ไปสิงคโปร์ใช่ไหมคะนกก็กลับมาเมืองไทยอยู่ดีๆวันหนึ่งก็ไป
อืมๆ ครับ
นกไปงานอีเวนท์ที่สิงคโปร์แล้วนกก็ไปแบบว่า
ครับ
bump into Forest
อา
ที่สิงคโปร์
อา
ก็เจอกันแล้ว
ครับ
Forest ก็เอ้ยอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วก็เราก็เออตื่นเต้นเออดีเนอะดีเนอะเพราะเราเป็นคนชอบเล่นเกม
ครับ ครับ
แต่เราไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเกมเราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเขากำลังอยากจะขยายเข้ามาเมืองไทยสนใจมาทำด้วยกันไหม
อืม อ๋อเล่นอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว ครับ ครับ อืม
ก็โอเคก็เลยลองดูก็จริงๆ
ครับ
2012 เนี่ยยังช่วยเขาในฐานะเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาตรงนั้นเราก็ดูเรื่องของ
ครับ
Market เรื่องของ strategy ว่าในเมืองไทยควรจะทำอะไรยังไงบ้าง มาจอยเขาเต็มตัวจริงๆ ตอนนั้นปี 2014
อืม
แล้วก็มาจอยเป็นแบบ COO ก่อน คือมาดูเรื่องของ
อ๋อครับ
operation ทั้งหมดก่อน
ครับผม
แล้วก็เริ่มดูเรื่องของการขยายธุรกิจ
ครับ
แล้วเพิ่งมาเป็น CEO จริงๆก็คือปีถัดไปที่เขาก็คือแบบโปรโมทขึ้นมาเป็น CEO ของเครือค่ะ
2015 อ๋อ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเรามาที่ออฟฟิศที่ AIA รัชดาแล้วถือว่าเป็น headquarter ใหญ่นะครับก็อยากให้พี่นกพาเยี่ยมชมหน่อย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพาไปเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับตรงนี้เป็นแผนกอะไรครับพี่นกครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งของ corporate function นะคะเป็นแบบ
ครับ
open space
ครับ
นะคะ คือทุกคนเนี่ยนั่งด้วยกันหมดเลยคือทุกทีมนั่งนั่งนั่ง
ครับ
mix กัน เพราะเราต้องการให้มันเกิดเรื่องของ
อ่าฮะ
open communication
ครับดีเลยครับ
มีอะไรคุยกันง่ายๆ ไม่ใช่แบบมาโดนกั้นด้วยกำแพงเวลาจะไปตรง
ครับ อืม
canteen
อืม
ก็เดินผ่านน้องอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
ครับครับ
ก็จะค่อนข้างคุยกันบ่อยกับน้องๆค่ะ
แล้วปกติน้องๆเรียกพี่ยังไงเรียกพี่นก
ก็เรียกพี่นกค่ะค่ะ
นะครับครับ
น้องที่เพิ่งจบออกมาใหม่อายุ 20 ก็เรียกเราว่าพี่ ก็ยังบอกว่าขอบคุณนะ
ฮะ
ที่เรียกเราพี่ไม่เรียกเราว่าป้า
<laughs> สอบถามเคล็ดลับนิดหนึ่งกลุ่ม Gen Y Gen Z เนี่ยเรามีวิธี
ค่ะ
ดึงดูดหรือ retain พนักงานยังไงครับให้เขา อยู่กับ SEA Thailand นานๆเนี่ยครับ
ค่ะโนคิดว่าอันหนึงเลยเนี่ยที่ถ้าเราจะ motivate เขาหรือจะทำให้เขาอยู่กับเรานานๆเนี่ยมันต้องเหมือนต้องรู้จักเขาก่อน
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเราก็จะทำความเข้าใจว่าเด็กกลุ่มเนี้ยเขาเป็นกลุ่ม who they are เขาเป็นใครอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยพอเราทำงานกับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าพอมันต้องมา
อืม ครับ
categorize ว่าแล้วยังไงไอ้ที่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันออกมาเป็นกี่กลุ่มเนี่ยเราก็จะจับได้อยู่ประมาณ
ครับ
5 อย่างค่ะอันแรกคือเขาต้องการสำเร็จเร็ว
ครับ
อันที่2 create impact คือเขาต้องการรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันสำคัญ เขาต้องการในแง่ของ recognition เขาต้องการโปรโมทเร็ว เขาต้องการโตในสายของเขาให้เร็ว
อืม อืม
และสุดท้ายท้ายสุดที่ต้องการทั้งหมดเนี่ยยังต้องการอิสระ
อืมอืม
สำคัญมาก ๆ เลย
อิสระพี่ให้ยังไงที่นี่
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะให้เขาเนี่ยค่ะเวลาน้องที่เข้ามาสัมภาษณ์กับเราเสร็จเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
น้องทุกคนจะโดน assign project แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ พอเราให้เขาปุ๊บเนี่ยเราจะคุยกับเขาแค่เรื่องของ goal ว่าสุดท้าย result เนี่ยเราอยากได้แบบไหน
อืม
แต่ approach และวิธีการทั้งหมด น้องไปคิดมา
อืม
จะค่อนข้างให้ freedom ตรงนี้มาก ๆ แต่ว่าแน่นอนน้องที่จบใหม่เนี่ยเขายังไม่มีประสบการณ์ดังนั้นสิ่งที่จะ
ครับ อืม
step ถัดไปที่ตามมาก็คือเราจะมี regular check up กับเขา เราจะเหมือนกับจูนกันละ
ครับ
ว่าสิ่งที่เราเคยเห็นที่ทำกับสิ่งที่น้องคิดมาเนี่ยมันมีอะไรที่มันปรับกันได้
ครับ ครับ
ที่น้องคิดมาพี่เคยลองทำแล้วนะ มันมีความเสี่ยง
ครับ
1 2 3 4 ถ้าน้องอยากจะทำเราต้องมาคุยกันแล้วว่าเราจะป้องกันยังไงน้องคิดว่ายังไงพอน้องเขาทำ
อือฮึ อืม รับได้ไหมอ๋อครับ
small project สำเร็จเนี่ย next challenge ของเขาก็จะเป็น project ที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อโอเค
แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
test อย่างนี้กันน้องสัก 10 คน
อืม
มีคนที่แบบโอ้โหโตเร็วมากเลย
อืม
3-4 คนโปรโมทปุ๊บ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 
อืม
คนกลุ่มนี้มันกลายเป็น role model
ให้กับเด็กรุ่นใหม่
ให้กับเด็กรุ่นใหม่ค่ะ
โอ้นี่เทคนิคเลยนะครับเทคนิคของ SEA Thailand นะครับคุณศรีนะครับต้องเอาไปลองดูว่าเราจะปรับใช้อย่างไรตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มลองกันแล้วเริ่มลองกันแล้วแล้วผมกำลังทำอยู่พอดีได้ครับเดี๋ยวขอพาไปดูในห้องอื่นๆหน่อยได้ไหมครับพี่นกครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ลองดูค่ะลองดู <laughs> ลองดูค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ห้องประชุมเยอะมากเลยครับ
จริงก็จะเป็นห้องประชุมที่เอาไว้เวลาสมมติว่า partner มาคุยกันลูกค้ามาคุยกัน
ครับ
หรือทีมใหญ่ๆมาคุยกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะใช้ห้องประชุมพวกนี้เป็นหลัก
อ่าฮะ
แต่ว่าในทุกๆชั้นที่ทำงานนะคะ
ครับ
ก็จะมีห้องประชุมของเขาด้วย คือเขาจองในระบบก็ได้
ใช่
แล้วก็สามารถที่จะเข้ามา
ครับ
แล้วก็เนี่ยทำเขาก็จะรู้ว่าอย่างตอนนี้ว่างไม่ว่าง
ครับ
ถ้าว่างนี่บางทีน้องเขาก็อาจเข้าไปนั่งกันก่อนถ้ามีทีมไหนมาเดี๋ยวค่อยออกอะไรเงี้ย
ครับ อ่าโอเค ก็จะได้ออก
แต่จริงๆก็สามารถมาตรงนี้แล้วก็กดทำ booking ได้ว่าเราอยากจะเลือกประชุมกี่ชั่วโมงอะไรยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็กด
ครับ
book ไป
ต้องบอกว่าสัก2
ค่ะ
ปีที่แล้วผมแอบมาออฟฟิศพี่ที่ออฟฟิศเก่า
ค่ะ
เจอตัวนี้เสร็จก็เลยรีบเอากลับไปใช้ที่ออฟฟิศที่ชั้น4เลย
<laughs>
โอ้ย ใหญ่โตจริงๆครับทำอะไรกัน
จริงๆเขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบว่า canteen บางทีเขาเรียก
กันที่
town hall เพราะเวลาเราทำ town hall ก็มาทำที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
พี่นกทำ town hall บ่อยไหมครับ
ก็มีบ้าง quarter ทุก quarter ก็จะมีทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ทาง
ทุก quarter ละครั้ง ครับผม
business ทาง corporate อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็น้องๆบางทีเขาก็ซื้ออาหารมาเอง หรือบางทีเขาก็มาเอาขนมหรืออะไร
ครับ อ่าฮะ
ที่เรา
ครับ
แจกเขาเนี่ยค่ะ หรือว่าเลี้ยงเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมากินกันตรงนี้ ของเราเนี่ยน้องๆก็จะแบบว่า energy เยอะ เขาก็จะต้องการแบบว่าขนมนมเนยเพื่อไปแบบว่า
ครับ ครับ
กินเล่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีไอติมค่ะ
ครับ
ไอติมนี่คือฟรีค่ะกินไปเลยแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มเราก็พยายามที่จะตอบโจทย์น้องๆค่ะว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง
ไอติมให้เลย ฟรีเลย มีนมยาคูได้ครับ
จะมีพวกโซน entertainment มีโต๊ะสนุก
ครับ
มีตู้เกม มีพวกบอร์ดเกมอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราก็ให้เขาแบบว่าเวลาเขาเบื่อเบื่อจากตรงงานบ้างหรือเขาอยากจะฟรีตัวเองเนี่ยเขา
ครับ ครับ
step ออกมาจากโซนออฟฟิศมาตรงนี้เนี่ยมาคุยกับเพื่อนมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับแบบได้ refresh
ครับ
แล้วก็กลับลงไปทำงานกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมโอเค คำถามสุดท้ายแล้วพี่นก
ค่ะ
อยากรู้ว่าสัก5 ปีข้างหน้า SEA Thailand ในความคิดของพี่นกจะเป็นอย่างไรทั้งในแง่ขององค์กรและก็พนักงานครับ
ค่ะ ค่ะค่ะจริงๆต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเราวางแผนกัน quarter to quarter
อืม
ค่ะเนื่องจากบริษัทของเราเนี่ย product ของเรามันเป็น Internet product มันมีการเปลี่ยนอะไรเร็วมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
เรามองยาวมากๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมเนี่ยเราก็มองว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นผู้ให้บริการเรื่องของ
ครับ
Internet product ที่มันครอบคลุมไลฟ์สไตล์
ครับ
หลากหลายที่จะเอามาทำเขาเรียกอะไรดีคะทำให้การดำเนินชีวิต
อืม
ในแต่ละวันของผู้คนทั่วไปเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ อ่าครับ
โดยการเอาเทคโนโลยีเข้ามา
มาช่วย support
ไม่ว่าจะเป็นอย่างของที่เราทำ Shopee เนี่ยมันก็คือเอาตัวเทคโนโลยีมาทำให้คน
ครับ ครับ
ช้อปปิ้ง
ครับ
ง่ายมากขึ้นระบบ Payment ที่สะดวกมากขึ้นใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็
อือฮึ แชร์เพย์ ครับ
ในอนาคต Core business เราตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต่อยอดไปในธุรกิจข้างๆ
ครับ
ที่ทำให้ สะดวกสบายมากขึ้นกับผู้คนในวงที่กว้างมากขึ้นไม่ได้เป็นกลุ่มคนแค่ในกลุ่มหัวเมืองหรือกรุงเทพ
ครับ ครับ
แต่เรานึกถึงคนตามแบบว่าต่างจังหวัดด้วยหรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่เราทำทาง
อือฮึ
Shopee เนี่ยเราก็จะเล็งเห็นเหมือนกันว่า SME เนี่ย
อืม
ก็เป็น core ของประเทศเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะช่วยให้เขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้
ใช่ ช่วยเขา ครับ
3-5 ปีจากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ contribute ตรงนี้
ครับ
ให้กับสังคมให้กับประเทศไทยได้
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่นกมากนะครับที่พาให้พวกเราได้มาเขาเรียกโอกาสเดินทัวร์ในออฟฟิศ
ค่ะ
SEA Thailand นะครับและถ้าในอนาคตมีอะไรมาทำด้วยกันเพื่อที่จะส่งเสริมให้ SEA Thailand เติบโตขึ้นไปอีกนะครับกรุงศรีก็ยินดีมากเลย
โอ้ยินดีเช่นกันค่ะต้องขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะค่ะ
ได้ครับขอบคุณพี่นกมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
และนี่ก็คือ episode สุดท้ายของรายการ Ignite Xpert ในซีซั่นนี้กันนะครับผมก็หวังว่าชาวกรุงศรีก็จะได้เปิดโลกแห่ง Innovation อย่างจุใจกันมากเลยทีเดียวแต่ถ้าหากใครอยากจะรับชมซีซั่น2กันต่อก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับผมและทีมงาน Ignite Xpert ก็ต้องขอขอบคุณและก็ลากันเท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ